สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านมาติดตาม ปุ๋ยหมักพืชสด นะครับ เป็นปุ๋ยหมักฟางนะครับ ที่เราทำกันไว้จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันครับ ก่อนอื่นรบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับผมต้องขอขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ปุ๋ยหมักที่เราเคยหมักกันไว้นะครับ อันนี้ผ่านไป1เดือนนะครับ1เดือน ก็ ที่จริงแล้วรดน้ำทุกวันนะครับ แต่วันนี้ยังไม่รดเลยนะครับ สภาพก็จะบนจะแห้งๆหน่อยเราไปดูข้างล่างกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นะ เป็นการหมักแบบสูตรของวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ อันนี้ก็ยังแห้งอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ หน่อกระชายโผล่ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ ขาดซะแล้ว น่าจะเป็นกระชายครับ ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ที่มีกระชายมาก่อนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เยอะเลยนะครับเนี่ยกิ้งกือ เต็มเลย แสดงว่าในนี้มันไม่ร้อนนะครับ สัตว์เหล่านี้สามารถอาศัยอยู่ได้นะครับ แล้วก็เขาก็จะ กิน เศษฟางนะครับ กิน อะไรของเขาเนี่ย แล้วเขาจะถ่ายออกมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มูลของเขา จะเป็นเม็ดแบบ กลมๆนะครับ ออกลักษณะกลมๆเนี่ยฮะ จากปุ๋ยคอกของเราเนี่ยเป็นขี้วัวธรรมดานะครับ เมื่อเขา ถ่ายออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นก้อนกลมๆอย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถนำไปร่อนแล้วก็ที่เป็นกลมๆเนี่ย ไป ใส่เป็นปุ๋ยเลยนะครับ ปุ๋ยให้กับผักเรานะครับ ใช่หมดเลยนะครับเนี่ยเม็ดกลมๆ เราทำสลับชั้นกันนะครับ ถึงแล้วถึงพื้นแล้ว นี่ฮะ เยอะเลย อันนี้ผ่านไปแค่1เดือนนะครับ1เดือนกองนี้ หน่อน่าจะเป็นหน่อของกระชายนะครับโตแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับเนี่ยทำเป็นปุ๋ยได้แล้ว ส่วนที่ยังไม่ย่อยสลายก็แยกออกได้ นะครับหมักไว้สัก2เดือนก็ได้ครับ ตามสูตรเราคือหมักไว้2เดือนนะครับ นี่ก็เป็นอีกกองหนึ่งนะครับอีกกองหนึ่ง เราแบบไม่ได้กลับกองนะครับแต่เยอะมากเลยนะครับเนี่ยกิ้งกือตัวเล็กๆนะครับ เยอะมากเลย เขาก็กินเข้าไปแล้วเขาก็ถ่ายมาก็เป็นมูลของเขาเนี่ยจะเป็นเม็ดกลมๆนะครับเหมือนกันกับกองนั้นเลยนะครับ ก็มี ไส้เดือนนะครับไส้เดือน ตัวอ่อน สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ได้ก็พืชก็อยู่สามารถใช้ได้นะครับ นะเยอะมากเลยครับ เป็นที่อยู่ของเหล่าสัตว์พวกนี้เลยโอ้โหเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เลยนั่นเยอะมาก เดี๋ยวเราก็เอาไป ใส่ปุ๋ยนะครับ กองนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกกองหนึ่งครับนี้เป็นผักตบชวาหมักแบบสดนะครับ หมักพืชสดแบบสดโอ้ยหมด หมดกัน ใส่ไปประมาณเกือบเต็มตอนนี้ยุบ เหลือแค่นี้นะครับ นี่ก็ประมาณ ที่หลังอันนั้นหนึ่งอาทิตย์นะครับก็1 เดือน ยังไม่เดือนดีเท่าไหร่นักนะครับก็ เปื่อยแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะสามารถใช้ได้แล้วนะครับ นี่เป็นผักตบชวานะครับ ตากไว้ยังไม่ได้หมักก็มีนะครับอันนี้ตากไว้เฉยๆนะครับก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับเป็นเบาๆแห้งๆแบบนี้ แล้วเราก็จะไป ผสมกับขี้วัวแล้วก็หมักไว้ ก็กลายเป็นปุ๋ยนะครับตอนนี้ก็ยังเป็น ธรรมดาครับแห้งๆแข็งๆยังไม่ได้เป็นปุ๋ยนะครับยังไม่ได้หมัก ยังไม่ได้ผ่านการกระบวนการย่อยสลายนะครับเพราะก็เลยยังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ จุลินทรีย์ที่ใช้ก็คือเอามาจากขี้วัวนะครับในการย่อยสลายแต่ตอนนี้เขาไม่มี แล้วก็ เอาแบบแห้งๆไม่มีความชื้นอะไรก็เลยทำให้เขาไม่ได้ย่อยสลายนะครับ ยังไม่เป็นปุ๋ยนะครับเป็นวัตถุดิบตั้งต้นเฉยๆนะครับตอนนี้ กองนี้น่าจะเดือนครึ่งแล้วนะครับ เดือนครึ่ง เหมือนกันเลยสภาพ ตัวกิ้งกือตัวเล็กเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้ครับจะเป็นพันธุ์เล็กอย่างนี้นะครับไม่ได้ตัวใหญ่ไปกว่านี้ครับ นี่ฮะอันนี้ ตรงนี้ไม่ค่อยรดน้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้แล้ว ย่อยสลายปนกันหมดแล้วนะครับมันมีทั้งต้นถั่วต้นข้าวโพดนะครับที่เคยลงไปข้างล่าง ก็ย่อยสลายหมดแล้วนะครับ ก็นำเป็นปุ๋ยได้นะครับปลูก ผักปลูกอะไรได้หมดเลย ส่วนตะกร้านี้นะครับข้างบนเนี่ยไม่ถึง2 เดือนเพิ่งใส่ไปเดี๋ยวเอาออกก่อน ข้างบน เพิ่งหมักนะครับ ดูข้างล่างข้างล่างเนี่ย2 เดือนนะครับเป็นหมักพืชสด ผักเศษผักที่ เอาออกมาจากแปลงนะครับ เนี่ยฮะ มด เยอะเลย อ๋อ นี่ครับ เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยครับ เป็นเนื้อดินหมดเลย เป็นเนื้อดินล้วนๆเลยนะครับเนี่ย แบบนี้นำไปใส่พืชใส่อะไรได้เลยนะครับ เป็นปุ๋ย นี่ครับ ใส่ไปในโคนต้นเลยนะครับ ปุ๋ยที่เราทำไว้นะครับ ใส่ผักสลัดนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ อาจจะมีตัวที่เป็นไส้เดือนนะครับ เป็นอะไรก็ใส่ลงไปหมดได้เลยนะครับ ไปเป็นปุ๋ย นำไปใส่มะเขือเทศและปลูกในกล่องโฟมนะครับ ใส่ไปได้เลย ไม่ต้องเกรงใจใคร ปลูกไว้แค่ 3 ต้น เพราะเดี๋ยวรากมันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันเต็มเลยนะครับเนี่ย ต้นใหญ่กอใหญ่ครับ 1 ต้นที่จริงกอเดียวก็พอแล้วครับ สัตว์ตัวเล็กๆนะครับ ไส้เดือนกำลังจะเจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวก็ให้เขาอยู่ในแปลงนี่แหละครับ ในพืชของเราก็จะได้มีผู้ช่วยในการพรวนดินด้วยนะครับ เป็นผู้ช่วยชั้นยอดเลยนะครับ ไส้เดือนเลี้ยงไว้ครับอยู่ในแปลงผักเราอยู่ในให้เขาอยู่เลยนะครับ มีประโยชน์กับพืชของเรามากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใส่ปุ๊บดูเขาแตงกวาครับนี่ติดลูกเลยครับ โอ้ใกล้จะได้กินเลยครับเนี่ย <laughs> ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองนะครับ ปุ๋ยของเรานะครับ ยังไงก็รบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ้านสวนทำมือต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณครับ